แต่บางคนคือบ่เหลือเลย
เออบ่เหลือ
คือจังสวน เฉพาะบันเจงแม่งที่ผมไปซื้อยาทุเรียนน้ำเหล่านี่ของเราสิบเจ็ดไร่เนาะเหลืออยู่ประมาณแค่
บ่แม่น
สองพัน
บ่แม่นปีนี้ทุเรียนสิ
นี่แหละเนาะ ฝนบ่ตกฝนบ่ตกทุเรียนบ่ถึงน้ำ
สิแตะหลักสามเลยบ่ ฮะปีนี้บ่แม่นทุเรียนจะแตะหลักสามเลยบ่ เพราะว่าเปิดมาก็สองกว่าล่ะ
โล
ถ้าของบ้านเฮานี่ผมบ่ฮู้
โลโลละสองร้อยกว่าพุ่นบ่คะ
แต่ถ้าของจันทร์มากก็ร้อยกว่าบาทที่คือเก่า
อืม
จันมันหมากมันบ่คือของบ้านเฮาไง บ้านบ้านจัน
เอา
เอาอันเดียวบ่ เราจ่ายกี่คนเนี่ย
เออ
โอ้ยของมึง เก็บก่อนอันดับแรกต้องกินก่อน
เอามาชิม อันนี้
อันนี้เก็บแล้วนะครับ
ไหน อืม
เงาะภูเขาไฟ
เอาภูเขาไฟหวานบ่
อืม อ่าฮะ
แกะแกะกินนะ อันนี้บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ค่าเข้าหกสิบบาทคนละหกสิบบาท กินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะกินเจ้ากว่าเปลือยผุนละ แต่ว่าถ้าใครจะเอา ใครจะซื้อออกไปก็ เก็บเลือกเลือกหน่วยแหละคือก็ กิโลละห้าสิบบาท อืม เก็บปังเงาะ ฝนก็สิตก
โอ้มันดิ้นได้ โอ้มันดิ้นได้
ลม หัก อืม
ให้เรากินอยู่บ้านเรามาท่องเที่ยวอุดหนุนกันและกัน มาบรรยากาศอย่างนี้ห้องน้ำผมก็มี